พี่เนดูคิวผมก่อนอย่างสวยอะ
เอาฮะต่อต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ GMMP นะฮะวันนี้ผมก็อยู่ในเกมBattlezone จากขอบคุณ Steam ด้วยนะฮะที่
ยูโรยิงเราว่าเมื่อกี้เนี้ยนั่นไง
เอา
ต้อง
ว่าแล้ว
เกมดีๆมาให้เราเล่นนะวันนี้มาอยู่กับน้องโอ๊ตแล้วก็
ขอบคุณยูโรด้วยนะครับ
ยูโรนะ เฮ้ย
อยู่กับอะไรล่ะครับ
ขอโทษที่แหลกนิดนึงนะ เป็นอะไรไม่รู้
พี่เนดูคิวโรอย่างสวยอะดู เออ
ไหน
ยิง9ตาย4ยิง9ตาย4เห็นไอโอ๊ตแล้ว ตายแน่โอ๊ตมึง
เกมนี้ก็เป็นเกมแนวออนไลน์นะฮะก็ ผมไม่แน่ใจว่า บริษัทค่ายไหน พัฒนา แต่มันออกแนว ถ้าให้เทียบนะเหมือนออกแนว Battlefield นิดหน่อยครับแต่ว่า คงเล่นครับเลยต่างกันสิ้นเชิงนะครับ พูดอะไรหน่อยพูดระเบิดไปแล้วอ่ะ ควันไปยังสู้
พี่เน พี่เนคิวไปสองเหรอ พี่เน
คิวโรยังสวยอย่างเยอะคิวโรโลโหดโลโหด
โอ้โหหน้าไหนดูหน้าหน่อยครับ โอ้หน้ารอ
ใครเหรอไอ้โอ๊ตเหรอ
หน้าโอ๊ตรอ ตีเลย
จะได้ปลามาด้า
ประมาณต้องเวล9ป่ะวะ แต่มันยิงทีละ3นัดนะ
ไม่ดีเว้ยโอ๊ต กูใช้แล้วโอ้โหแบบยิงคนอื่นไม่ได้
โอ้โห
แบบมันยิงทีละ3นัดอะเรายิงคนอื่นไม่ได้เพราะคนอื่นมันกล เอาง่ายยิงไม่ได้จบ อยากลองใช้เดี๋ยวค่อยรอเวล9
กำลังเก็บลูกกระสุนไอ้นี่ยิงกู
เครื่องระเบิดไปแล้ว
เวลเก้านี่ยศเท่ายูโรป่ะ
เออใช่ใช่
อ๋อมีพวกหรอกมีปืนกรองนะ
ใครยิงกูเนี่ย
ได้ด้วย
พี่เนยครับ
ครับ
คิวกับเดทคุณนี่ สุดยอด
ยังกากอยู่
มันหลอยกูว่า
ไหนบอกโหดเลย
โหดโหดนิดนึง
เออไอพวกนี้แม่งหล่อจริงๆนะเว้ยเชี่ยแม่งเซียนกัน
โอ้โหหลอยแม่งตื้อ
โหพี่เนยหลอยโลเยียนอะ
เฮ้ยโอ้โหใครวิ่งผ่านพี่วะ Headshot เกมนี้ก็มันดีนะแต่ก็จะมีติดบั๊ก โอ้ โหเดี๋ยว เฮ้ยใครยิงวะ อ่า อ่อนข้อแล้ว ไหน โอ้โห
เนี่ยนะไม่อ่อนคอพี่เนย
ไม่อ่อนเลย ลงไปนอนเนี่ยง่วง อยู่ที่นี่มา 2-3 วันแล้ว ขอหลับหน่อย
แม่งหลอยหลังอีกแล้วอะ
มือสไนเกมที่มันมากครับเป็นมือสไน ผมเล่นมือสไนนะแต่ว่ามาจับคน
เดี๋ยวจะยิงยาก
เฮ้ยใครวะ เอ็มพกลอง โอ๊ตแบบนี้ไก่ แต่ผมก็โดนไก่ยิงบ่อยๆ
เย่
ยูโร
แห่เฮด
โดนยูโร
เฮดด้วย เฮดหัวด้วย
เอาละก็จบไปแมปแรกครับ คิว7ตาย 8
แมปที่เราทีมเราชนะแฮ่แฮ่แฮ่
พี่เวล10แล้ว
โอเวลก้า มันอัพนานมาก
ทำไมพี่ไวกว่าโรยวะ
โลมันไม่อัพเลยมันอัพแค่ได้แป๊บนิดเดียวแล้วก็หยุด
พี่เนเวล3ไม่ได้ปืนอะไรบ้างอะ
ไม่รู้เลย
ก็ไปเช็คเอาดูดิมันก็จะขึ้นมาให้อะ ชีโต๊ะนี่ไม่รู้เรื่องเนี่ย
เช็คตรงไหนวะ
เช็คงั้นแหละ
สมมติถ้าเรารอให้มันเล็กนะ
โอ้พี่เนด่านนี้โคตรเจ็ดอ่ะพี่เน
อยู่ในน้ำปะ
อันนี้เราจะรอรอบต่อไปฮะ
เออ
เริ่มเกมกันเลยพี่อยู่ทีมน้ำเงินนะจ๊ะ
โต๊ะอยู่น้ำเงินนะเชีย
เฮ้ยคน
พี่เนอยู่ฝั่งอะไรอะ
อยู่ฝั่งน้ำเงิน
อยู่กับยูโรเหรอ ผมยังไม่เห็นพี่เนเลยอะ
นี่ไง เฮ้ย ทำไมโอ๊ตไม่เข้าห้องวะ
นี่ไงเข้ามาแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว
พี่เนไม่ได้อยู่สีแดง
ครับ
พี่เนอยู่สีแดงผมอยู่น้ำเงินถึงว่า ไม่หาชื่อพี่เนไม่เห็นเจอ
ฝั่งเราอะสีน้ำเงินโล
ฝั่งมึงอะสีแดง
ไม่ได้ฝั่งไหนสีแดงฝั่งไหนสีน้ำเงินเนี่ย
102โอ้ยเลือดจะหมดอุ้ย
ไอ้นี่ใช้ skill ของมือ snipe อ่ะ เพิ่มเลือดไวอ่ะ
เต็มแล้ว
นี่ไง
โอ้เจอกู
อ๋อฮะ
โอ้ดองดองดอง
ระเบิดนะคว้าระเบิดไปแล้ว คว้าไปอีกแล้ว
ระเบิดเลขอะไรพี่
ระเบิดต้องเอาใส่เอ้าโดนคนครับ โดนยูโร
พี่เนโอ้โหเต็มเต็มเลย แบบอยู่ด้านหลัง
ตายไปหนึ่งครับ เกิดแล้ววะ อุ้ยได้หนึ่ง อ๋อโดนระเบิด โดนยูโร โดนระเบิดยูโรกลับ
แค่นี้ต้องชำระพี่เนจงจำไว้ พี่เนได้ดูบ่วงบาปเมื่อคืนปะ
ไม่ดูอ่ะ วิ่งครับวิ่ง วิ่งโดนครับ
โอ้โหใครหล่อยวะ
ว่าระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ มาไฟ
แม่ง
โดนได้ไงไม่รู้ครับ ปุ๊บ อ้อมมาครับ เช็ค ดักไก่ตรงนี้ดักไก่ครับ ไก่วิ่งมาไกล เฮ้ยค้าง
ผมได้ฟาร์มาแล้ว
พี่เน ตัวพี่เนพังเลยปะ
โอ้ อะไรนะ
ตัวพี่เนพังเลยปะ
ไม่ได้
พัง
พังไม่ได้พี่พังไม่เป็น เอาฮะช็อตที่แก้มือครับ
แม่งยิงโคตรโหดอ่ะพวกเนี้ย
ปลดระเบิดไปแล้วเชี่ยชิบหายโดนเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก็ชินเว้ย เล่นกับพี่เนชินแล้วไอ้
โอ้ยโดนระเบิดแต่โดนระเบิดพี่โอ๊ต
เขาว่าหนุกกว่าพีบีด้วยซ้ำมั้งเนี่ย
เพราะว่าเกมนี้พอๆกัน
โดนลูกซอง ถอยไปครับ ถอยหน้าเลยไม่ถอยหลัง
ฮะจริงเหรอ โฟกัสอยู่ในนี้
พี90แม่งดีว่ะ
นี่เราเล่นกับไอโอ๊ตกับพี่เนอยู่เกมนี้
ปลดระเบิดไปแล้ว
เกมเนี้ยที่เราบอกแต่ฟองจะมาสมัคร Steam เองโหลด Steam เอง เนี่ยนะภาพ
เกมนี้อย่าถอดอุ้ยเต็มใครวะ
มันด้วย
อย่าถอดระเบิดนานนะฮะเพราะว่าจะทำให้
โอ้ชนะ อ้าวแพ้เซ็งขี้ฮะ
ชนะ เย็ดที่
เออ เป็นพวกอังกฤษ ไป USA อะรัสเซีย
โอ้โห
เอ้ยอเมริกาเออ
เยพีขึ้นแล้วขึ้นยากมากอะตอนเนี้ย
เออขึ้นยากเวล9นะพี่เนนะ
เวล 9ขึ้นไป10อะตอนนี้ยากแล้ว
โลว่ายากนะ เอาก็โลชวนไปแล้วอ่ะอย่าฟ้องไม่เล่นเอง
เพื่อนชวนแล้วแต่เพื่อนอีกคนหนึ่งก็ไม่ยอมมาเล่น
นี่เอาพี่เนโหด เอาก็โลก็บอกแล้วมาสมัคร Steam ไม่เชื่อโล
โอ้ด่านนี้
ง่ายอ่ะก็เหมือนเกม
โอ้โหด่านนี้หากันยาวครับเคยเล่นแล้วเมื่อวาน
เนี่ยโลก็พูดอย่างเงี้ยโลพูดกับพี่เนโลพูดอย่างเงี้ย เออ พี่เนโอเซิร์ฟไหน
ครับ
ผมอยู่ฝั่งสีแดงอ่ะ
พี่อยู่น้ำเงินครับ
ผมอยู่น้ำเงิน
นี่โอ๊ตชนินก็อยู่ โอ๊ตหันหลัง
โอ้
เยสโอ๊ตแม่ง
ทำไมด่านไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเลยนะ
เฮ้ยมาดูหน้าโอ๊ตเฮ้ยเดี๋ยวกันโลอยู่ฝั่งนู้นดิ หน้าโอ๊ตก่อน
เซ็งขี้จริง
ไปเถอะ โอ๊ตคุ้มกันด้วย
พี่เนส่งปืนมาให้หน่อยอยากใช้พี90
ต้องรอพี่ตาย
เออ แต่แกก็ได้เว้ยโอ๊ต
เอาเราเป็นเพียงทีเดียวจะลอยหลังครับ โอ้โหเจ็บไปหนึ่งครับ
มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยด่านเนี้ยเนาะพี่เนเนาะ แสงมันเข้าตาเอียงตาทหาร
ระเบิดแล้ว
เก็บปืนไม่ได้อ่ะ
อย่าเพิ่งดึงสละต้องกด E ครับอย่าเพิ่งดึงสละนะฮะเดี๋ยวเราระเบิดคามือเรานะผมเคยโดนเอ้ยปล่อยระเบิดไปแล้ว
ได้ละได้พีก็สิบละ
บึ้ม ไม่ได้ตัว
ปืนดีอ่ะพี่เน โอ้โหยิงพีก็สิบออกไม่ทันเลย
ไปหลบไปหลบ เฮ้ย
อ้าวดองดองดองพี่เนดอง
โอ้โห เก่งจุง ฝรั่งแน่เลยเนี่ย
ฝรั่งอยู่แล้วพี่เน ไม่ค่อยมีไทยหรอก
เอ้ยเดี๋ยว
มีอะเนาะ
อ๋อระเบิดใส่ตัวเอง
อยากได้ระเบิดมั่งอ่ะ
คุณก็ไปใส่ดิ
โอ้ดูกัน ขออภัยนะครับ เฮ้ย โอ้ยสไนลอยอ่ะ
อย่างปิวอ่ะสไนนี้มันแรงปะ
แรงครับ
พี่เนด่านนี้พี่เนมองเห็นไหม
ไม่เห็น พี่อิงปรับภาพกากนี่พี่ปรับภาพกากสุดเลยนะ
มันมองยาก
มันเลยแหลกเอ้ยมันเลยไม่ค่อยแหลกแต่ว่า เอ้ยมัน
ด่านนี้มันแบบ
แมปมันเลยลายตาเพราะพี่ปรับภาพกาก
แสงแยงตา ผมยิงไม่ได้เลยดูดิ
แบบโล
อย่าไปเล่นด่านดึงเสาธง
เออมองไม่เห็นคนเลยว่ะ ออกห้องไหม
อะ
ออกห้องไหม
ทำไมอะ
มันแหลก นี่ครับปรับเป็น third person ก็ได้นะ
จบตอนนี้ก่อน
พี่เนโรออกห้องนี้แล้วนะ
อ่ะฮะ เดี๋ยวพี่ตามไป
พี่เนออกยังอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
พี่ตามไป
เนี่ยเข้าห้องไหนอะ
ไว้ออก
มันเล่นยาก ปวดตาเลย
ออกมาแล้ว ห้องอะไรอ่ะ
ใครอะ
ฮะ
เปล่า
รอแป๊บรอแป๊บ
เอาละครับ เดี๋ยววันนึงรู้สึกเหมือนเราได้ปืนใหม่มานะฮะ
เจ็ด ห้องเจ็ดห้องเจ็ด
จะคู่ห้อง7จริงอะ ไหนดูซิ
แป๊บขอไปดูปืนก่อนดิ
ห้องเจ็ด
เราจะไปหยิบปืนรอครับ
เราเข้าเกมแล้วนะ
พี่เนมันจะซื้อปืนยังไงอะพี่เน
ห้อง เจ็ด
เย่
ห้องเจ็ด
พี่เนซื้อปืนยังไงอะ
64 นัดฮะ
ซื้อปืนยังไง
ซื้อไม่ได้ซื้อกูต้องเติมเงิน
ซื้อไม่ได้ต้องรอเล่นเล่นจนรอปลดล็อกต้องรอปลดล็อก
ผมปลดล็อกฟาร์มาแล้วอะ
นะ
มันได้ฟรีวาย
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่นี่ผมเข้าเกมนะ
เนี่ยได้ปืนแล้ว
เป็นด่านดึงธงอ่ะพี่นี่
เอาด่านดึงธงเฮ้ย EP เยอะ แต่ต้องไปดึงธงด้วยตัวเอง
ผมถึง
EP เยอะมาก500อ่ะ
ผมได้ P90แล้วพี่เน
เนี่ย
แจ๋ว ห้องไรโล
ห้องเจ็ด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 
ห้อง7
ดูด่านป่าอ่ะพี่นี่มันจะเป็นด่านป่า
เอาละฮะ โอ้ด่านนี้สวยครับแต่ว่าต้องปรับภาพสูงสุดนะฮะ ผมปรับโลสุดเลยครับเพราะว่าในการลื่นไหลในการถ่ายนี่ก็ยังไม่ลื่นนะฮะคือคอมก็เท่าฮะ ก็ยังหน้าด้านอัดต่อนะครับ น้องๆอยู่ฝั่งไหนกันครับ
ผมอยู่ฝั่ง เดี๋ยวพี่เนเข้ามาเดี๋ยวพี่เนก็รู้เอง
เดี๋ยวรู้เลยใช่ไหม
รู้เลย
ห้องอะไรนะพี่เน
เจ็ด
ห้อง7
แป๊บ
มันพี่เนจะต้องอยู่ฝั่งแดง
ที่มันเป็นรูปป่าที่มันเป็นรูปป่าแล้วก็ทะเลอ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
นั่นแหละ เราต้อง
และอยู่ฝั่งไหนพี่เนอะ
แมปใหญ่ฮะต้องใช้เวลาการโหลดแมปแป๊บหนึ่ง นะครับตอนนี้ก็
พี่เนอยู่ห้องไหนอะ
ห้อง7ที่มันเป็นรูปเนี่ย ที่อยู่
ไม่แล้วหมายถึงว่าอยู่ไหน
น้ำเงินน้ำเงิน เอามาลองปืนใหม่ฮะมีคนบอกว่าดีฮะ
ปืนอะไรพี่เนปืนเก็บเสียงปะ
FN นะที่ยูโรใช้อ่ะ
ผมใช้ปืนนี้อยู่อ่ะ เออไอM4 ไอที่มันเป็นไอเนี่ยอะไรวะแต่มัน
พี่เนทีมผมมันส่งเครื่องบินสอดแนมด้วยแหละ
เวละ
เนี่ยพี่เนไอ HO อะไรเนี่ย HO บัตเกอร์อะไรของมันไม่รู้อะ
โอ้รู้สึกมันเราจะเห็นละโดนเห็นละ ตายครับ
มาแล้ว
อย่าไปดึงธงกูสิครับ
โอ้ยังกับฟาคายครับ
เฮ้ยปืนดี พี่เนอยู่ไหนอะ
เกาะเหมือนเกาะฟาคายเลยครับ วันหนึ่งพี่อ้อม
ผมว่าปลาคายเลยมั้ง
ไปตุ๋ยอยู่ เอาละ เจอยัง ตอนนี้โหนเถาวัลย์อยู่ฮะ
มันตกอยู่
โหนเถาวัลย์
เฮ้ยมีเครื่องบินสอดแนมด้วยเหรอ
มีดิ
ก็เกมนี้นะไม่เนื้อที่ไม่ใหญ่มากครับประมาณ 2-3 กิกเองฮะ ก็ขอบคุณเกมนี้จาก Steam ด้วยนะ เอ้ยไหนวะ
ไม่ขอบคุณจากโลบ้างเหรอพี่เน
ก็ขอบคุณจากน้องโลที่ แนะนำ
หาเกมนี้มาเล่น
มาเล่น นะครับ
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มีเครดิต ชิบหายแล้ว
นี่ชักธงเสร็จแล้ว
โลอยู่ฝั่งไหนอะ ทำไมโลชอบอยู่คนละฝั่งกับเราอะ
ชอบวัดไซส์
มันเป็นชะตากรรมรถ
เดี๋ยวเราจะ
พี่เนมันเปลี่ยนเป้าได้ปะ
ไม่ได้เราจะไปยึดธงกันดีกว่า อันนี้สีน้ำเงินของเราแล้ว
พี่เนจะไปยึดธงสีอะไรอ่ะ
สีแดง
จุดอะไรจุดอะไรจุดอะไร
เดี๋ยวพี่รู้จะมาใช่ไหม